ตอนนี้เรามาถึงหน้างานแล้ว ตอนนี้เราเดินทางไกลครับ นี่อยู่อำเภอปราสาท ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบป๊ายันแม็คโคด่วนครับ ตอนนี้ก็ช่างได้โรยปูนเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือรื้อพังก็ให้เสี่ยบอมขุด <laughs> นะ เข้ามา กดเข็มลงหน่อย เข้าตรงกลางมันพับคอขุดได้ไหม มันเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม 3 เมตร ลองเข้าตรงกลางดู เข้าแล้วก็กดตรงนั้น อาจโจลตะเลย บาดไว้ตู้เลย เอาเวียรึงเลย นี่เสี่ยบอมไหว้ครู เริ่มรุนแรงแล้ว ดินก็อาจจะเยอะหน่อยนะดิน ว่าถ้าถมดินเก่าก็น่าจะประมาณเมตรกว่า นี่เอาปะตรงข้างหน้าเลย ป้อม ฮะ เออ ข้างนอกนู่นน่ะ ดินเยอะ ให้มันลงมาขัดฝั่งเนี่ย เขตดินทรายสวย เมื่อวานนี้ไปโดนปูน โอ้ กระเทาะเกือบไม่เข้า ได้น่าจะลุกอยู่คุณเนอะ ลุกได้ก็ใส่จะเล่นแน่นเลย จีคันเจียงหนูก็ลุงจี ผมเมตร 5 คูณเมตร 5
เสียมูลูก
หน่วย
โอ้ ตักขนาดเหรอ โอ้ แต่เปียกนี่เลย ห้องห้อง
ว่า
เรื่องตู้เย็น ตู้เรื่องใดเลย แต่ลุงដាក់ដីមកនេះបាន
បាទ
ដាក់ដី
ដាក់ដីមកនេះต้องกว้าง
ដាក់ដីตอนដាក់អូន
อ๋อ
ของตะบาน
อ๋อ
แต่เขาไม่ได้มาตัวไหนกินเป็นดีครับ
อ๋อ បាទ
เลยเป็น ฮะ
แขนยาวนิดหน่อย พับเลย พับมาเนี่ย ยัดใส่ด้านหน้าเนี่ย แบบท่อน នៅសវត្ថត្រូវរឿង ต้นกระท้อนนี่ก็ตุยแล้ว ปิดตาอย่างสวยเลย อ๋อ ចាក់ចេញប៉ុន្មាន
បាទ ចាក់ប៉ុន្មាន
<laughs>
អូ
ឆ្លាតដាំ មានរស់ណាមួយ
មានរស់ណាមួយនេះ
<laughs> ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ